สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Blue Sky สไตล์นางฟ้ากันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเดนมาร์กกัน พร้อมกันหรือยังคะ ไปชมกันเลย ที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้ก็คือสนามบินโคเปนเฮาส์หรือโคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์กนะคะ เครื่องกำลังลง เราให้ดูบรรยากาศสนามบินของเขาไปพลางๆก่อน คลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 62 นะคะ ตอนนี้เราลงจากเครื่องแล้วกำลังเดินไปหากระเป๋าอยู่นะคะ ตามมาเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นท่าอากาศยานของโคเปนเฮเกนนะคะ ของประเทศเดนมาร์ก ตามมาเลยค่ะ คลิปนี้เรามาเที่ยวมาพักผ่อน แล้วมาถือโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่อาศัยอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ กำลังเดินไปที่สายพานรับกระเป๋านะคะ โซนที่3กำลังรอกระเป๋าออกมาจากสายพานอยู่ บรรยากาศเช้าๆของประเทศเดนมาร์กก็จะเงียบสักหน่อยเพราะว่าตอนเช้านะคะ รอกระเป๋าอยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มารับในเช้านี้นะคะ ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ที่มารับที่สนามบินเช้านี้ เดินตามมาเลยค่ะกำลังนั่งรถไปบ้านนะคะ สะพานที่ทุกคนเห็นก็คือสะพานตัดข้ามทะเลของประเทศเดนมาร์กนะคะ อากาศช่วงนี้ก็ประมาณ 10 องศานะคะ มีหมอกในตอนเช้า อาหารมื้อแรกที่แม่ทำให้รอก็คือขนมจีนน้ำยาตีนไก่ กับข้าวแกงขี้เหล็ก คุณแม่กำลังสอนให้ทำไส้กรอกอยู่นะคะ แม่เป็นคนขยำเอง แต่ว่าเราเป็นคน ตำ เครื่องปรุงเอง แล้วให้แม่ผสมให้ดู แล้วทำการยัดไส้นะคะ เรียกไส้กรอก แม่ลูกกำลังไปช้อปปิ้งกันค่ะ คุณแม่ไปซื้อของมาทำกับข้าวให้กิน เราก็เป็นพนักงานตามหลัง คอยเก็บของ ในห้างบ้านเขามีอะไรบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังสอน ทำปลาส้มให้ดูนะคะ ว่าวิธีทำเขาทำยังไง ว่าเราอยู่เมืองนอกเราต้องทำอาหารเก็บไว้กินเอง หลังจากเสร็จแล้วก็คุณแม่ทำกับข้าวให้กินมีผัดผักรวม แล้วก็หมูทอด แล้วก็ฟักทองต้ม อร่อยมากๆเลยฝีมือคุณแม่ แล้วก็ตบท้ายด้วย ข้าวหลามห่อฟอยล์ อร่อยเหมือน ใส่กระบอกไม้ไผ่เลยค่ะ วันนี้ขับรถมาเที่ยวห้าง เขามีนิทรรศการหุ่นขี้ผึ้งโชว์นะคะ มีใครบ้างบุคคลสำคัญ ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาถึงบ้านก็กินกันอีกแล้วค่ะ นี่คือลาบก้อยนะคะ ขนมจีน แม่ตำทะเลรวมนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูทอด ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแฮนิ่งนะคะ เป็นเมืองอำเภอหนึ่งของประเทศเดนมาร์ก เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ร้านอาหารของแฮนิ่งกันนะคะ พามาดูร้านอาหารที่นี่กันนะคะว่าเขามีอะไรกินมีอะไรทานกันบ้าง มีเครื่องดื่มทุกชนิดเลยค่ะ แล้วก็เราสั่งสเต็กซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งไปอร่อยมากๆค่ะ เราจะพาทุกคนไปนั่งฟังเพลงในร้านอาหารกันนะคะ ประเทศเดนมาร์กจะใช้เป็นเงินโครนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเดนมาร์ก The Wave in Vejle เมนูคุณแม่อีกแล้วค่ะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย คุณพ่อคุณแม่พามาทานข้าวกับคุณปู่คุณย่านะคะ แวะร้านฮอทดอกก่อนกลับบ้าน ถ้ามาเดนมาร์กเมื่อไหร่เราจะต้องกินฮอทดอกให้ได้เลยค่ะ มาเที่ยวงานไทยในเดนมาร์กนะคะ เขามีการแสดงอะไรบ้าง มีอะไรขายบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กูก็เพลงนะกูขอแทรกไม่ได้เหรอ
อ่ะ เอาเริ่มนะ เราจะถามชื่อทีละคนแล้วก็อายุนะคะอายุนี่โกงกันได้นะคะ โกงสิโกงสิ
หลังจากถามชื่อและอายุก็จะมีการ
โกงสิ เขาบอกให้ทางนี้มาก่อน
เดี๋ยวขอถามหน่อยนะคะรางวัลที่หนึ่งได้อะไรคะ
นี้มาก่อน เฮ้ย
มงกุฎเพชรค่ะมงกุฎเพชร
ทางนี้ก็ได้ลูก
เพชรพร้อมสายสะพาย
จ้ะแม่จ้ะที่รัก
น่ารักเนาะ เรามาอย่างนี้เราสนุกสนานกัน
จะโชว์ใครนี่ไม่มีใครมาเชียร์มึงหรอก เอานี่ก็ตกจังเลยวุ่นวายเหลือเกินเวทีนี้
นะ
เอามายังเพลง
เดี๋ยวดีเจหาเพลงที่เข้าหน้าเข้าตาทุกคนนะครับ มันหายากมากเลยมันก็เหมือน
แกอย่าหยาบคายกับนางงามฉัน
ไม่หยาบคาย
ให้เกียรตินางงามฉันด้วย
ผมคิดว่าผมไปเที่ยวเขาดินมานะเนี่ย
เอาขึ้นมา
อ่ะมีเพลงหนึ่งนะเข้ากับทุกคนเข้ากับทุกคน
ขึ้นมา ไม่เป็นไร ขึ้นมา ขึ้นมา
เอาไปบักแตงโมนะครับ
จะขึ้นดีๆขึ้นด้วยน้ำตา
เดี๋ยว
เฮ้ยบอกคนนึงเดี๋ยวเขามาด้วยร้องอยู่
เราคัดออกทีละ5 คนไหมหรือจะ
เอาเข้ารอบ5 คนเลย เฮ้ยเอาเข้ารอบ5 คนเลยกูเหนื่อย เร็วๆวางนี้เลยก็ได้ยืนนี้เลยยืนนี้
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ
เอาเข้ารอบ5คนเลยทุกคนสุดฝีมือ
ไม่ อันนี้แล้วแต่เป็นหน้าที่ของกรรมการเราเป็นแค่โอเค
ก็ บอกไงว่าทุกคน
เร็วเร็วเฮ้ยมันเหมือน
ไป สลัดสลัด yes
แห่งความหลัง
yes
เอามา
เอาเลยเอาเลื่อนขบวน
ระวังเครื่องพังค่ะ
หนู อย่าปล่อยเวสิ
ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวาน
สลัด
และขม
มาเรื่อยๆ
โชว์ลีลาเลยไป ไปหมุนตรงนู้น
เดี๋ยวยังกล้าเต้นกันอีกเหรอเพลงนี้
เขาเข้ากับเพลง
ยังกล้าเต้นอีกเหรอ
เขารู้ว่าเขารุ่นนี้
เอาเพลงนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยดูอะไรดูอะไร
สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอ ฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่แค่2อาทิตย์ จบแล้วค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Blue Sky สไตล์นางฟ้าด้วยนะคะ Thank you for watching my video. See you next video. Bye bye.